สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมอยู่บ้านสกายนะครับผมกำลังเดินทางไปงานนะครับผมวันนี้ที่จักราชนะครับผมโคราชโคราชบ้านเองนะครับนี่กำลังสิออกเดินทางตอนนี้ อยู่ที่ บ้านสกายเวลา บ่ายสองพอดีครับผมไปฮอดพุ่นกันที หาโมงพอดี ไปฮอดพุ่นกันหาโมงพอดีครับ โอ้ กินตัวก่อน อีโอ้ นี่ จิ้วจิ้ว โอ้ยเฮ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 ้ยนิ่งเกินไปแล้วเดี๋ยวมันถึงใบสั่งอีกใบอยู่นี่เจอกันครับผมจักราชวันนี้นะครับผมฝากซื้อบัตรจองตั๋วด้วยนะครับผม
มันได้ใครกันไอ้คนคนนี้
ไปนะครับพี่น้อง
เอาละทางปลอดภัย
เจอกันครับสาธุ
โอ้ยฝนจะตกเด้อ เป็นแต่บอยหมองอยู่หายซะครับ เมนซื้อมาค่ะ ใครซื้อแล้วเมนซื้อมาค่ะยูริสสุ่มแจก <laughs> โตเกียวมิวสิกปักตะไคร้เหมือนวันก่อนปลอดฝนแน่นอน ด่านหนทนตกอยู่ค่ะ เลิศเลิศเลิศใครอยู่ในกลุ่มแล้วเลิศ ใครอยู่ในกลุ่มใครอยู่ในกลุ่มแล้วอวยยศ จุดธูปบอกเจ้าที่ก่อนเล่นเลยจ้าได้ครับอันมีมีหวายค่ายอ่อยอยู่ครับ ฉันซื้อแล้วค่ะไม่ใหญ่ปอกเลิศมีเลยกี่ ให้สีแกมปัก ได้อยู่สีแกมปักได้อยู่หนูคนหนูก็ปักได้ ทายกำลังตกเลยค่ะให้มันตกอยู่ประเทศผมนะครับ ให้มันตกอยู่หมอง ป่าทุกคนเดินได้ครับ ผู้สาธาขาน้ำพงสายโอ้ยฝนตกแห้ง วิแฟนนี่ <laughs> ปลาปลาเราในผมแล้ว ลีโอกินปลาร้าครั้งแรก ลีโอกินปลาร้าครั้งแรกไหมนี่
เมื่อ ทุกปลาไหลยักษ์บาทนี่เนี่ย เนี่ย
ซื้อแล้วเตรียมเต็นท์กันฝนด้วยนะครับ มีอยู่ครับมีอยู่รีโอปัตตะไคร้เลยรีโอปัตตะไคร้ประเทศไทยน่าจะได้รับถุงยางชีพทั่วทั่วประเทศไทยนะครับ รับรอรับเลยนะคะ ถุงยางชีพพระราชทานนะคะรอรับเลย
เพราะว่า
น้ำท่วมครั้งใหญ่
แม่นอีหลี
น้ำท่วมครั้งใหญ่ประเทศไทยครับทั่วประเทศเหนือภาคอีตกอีสานกลาง
ภาคเหนือกับถ่วมแล้วเจอ
แมนค่ะ
ภาคอีสานกับถ่วม
แมนท่วมบนประเทศไทยครับมา
ท่านภาคอีสานถ่วมภาคใต้จะยุ่งไหน
ว่าเหลือจมในทะเลค่ะขันลิโอปัก <laughs> Hello baby Graham Hello ไปเห็นได้หน่อยเนาะสแตมอยู่ไหนสแตมอันกำลังเดินทางมาครับ Hello baby face ยูริอ่ะดูหน้าดูยีอ่ะยูริมีคนอยากเห็นหน้า ยังไม่เข้าเลยแม่ให้น้องสิแก้มไปหนูสองคน สัว อันอันอาร์มอันเบิ้งแชทนะกลุ่มนั้นมีบอดบ่เขาโทรมาหาขอยเขาไม่รับ มาลายด่วนยูริกับบอสเนี่ยพอกิโอว่าไม่มองกดเลยค่ะคุณพี่อยู่ในป่าแห้ง อยู่ในป่ามากหาที่กดตังค์บ่ได้เลย แล้วทักไอ้ยังมายิมหานี่เหรอเขาอ่านมาได้ เขาได้สดอยู่
มันบ่เสือใช่ไหม
น้องน้ำปัก พูดได้ปักกับว่าได้ค่ะตอนนี้
ฉันฟังได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวว่ามีเนี่ยปากว่ามี
ถ้าโทรมาขอขอแบรับ คุดคัดเหรอในคัดเลย คัดเหรอคัดยูริเหรอ C U T E ไหม คุดแคท
ขึ้นมาของหนัง
ยูอนามัยเนี่ยไปเลย from ฟิลิปปินส์อ๋อ Mabuhay ฟิลิปปินส์ เอาเป็นแคทเทลหน้าเกียร์เรื่องแคทเทลหน้าเกียร์ อ๋อแคทเทลหน้าเกมเนี่ย
แต่บอกเป็นคำเดียว
Hello ฟิลิปปินส์ Mabuhay
บายแฮ
<laughs> โอดงานยูริกับบอดด้วย อันหาที่แลกเงินยังไงเนาะอยู่ในป่าในนอกคุณ มีแต่ป่า คุณพี่อยู่ในป่าล้วนเลย แมนยูรีไหมบอ ใช่แมนยูรีไหมหนูก็แสดงว่าแมนยูรีอ่ะ เจอกันได้คืนนี้เจอกันครับโคโรโตะผมว่า วันนี้เต็มวงไหมเต็มวงค่ะชมรับชมจุ รับชมห้าชั่วโมงเต็มคืนนี้ คุณจูนี่ว่ามาคุณจูนี่ล่า คิ้วอ๋อคิ้ว น่ารักอยู่ดีอ๋อว่าน่ารัก so cute อย่างนี้เหรอ โอเค thank you welcome โอเค welcome to Philippines I am go to Philippines I am travel หาเงินก่อนไปเที่ยวฟิลิปปินส์ ใช่คุณโจนี่วิเชียนแอนนี่ไม่ได้มานะครับขอบคุณด้วยที่ตอบนะ ได้เริ่มซื้อบัตรนะครับเด้อ พี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนนะฮะ แม่ค้าลูก
อุ้ยเอาซุ่มไก่อ่ะ
เอาสิ
ฟิวไร
<laughs>
ไม่แพ้น้ำเป็นกรด
อ๋อแพ้น้ำ
แพ้น้ำ น้ำอมฤต น้ำที่ออฟฟิศอะคนมันจะแบบมีความสุขกับความก็จะทำให้หน้าเราแบบ
<laughs>
น้ำเป็นกรดหน้าเราเป็นด่าง มันก็เลยตีกันหรอ
อยู่อบตใช่ครับอยู่ในอบต
ว่าอะไร
รู้ตูนลูกชายคอย จะกราบฝนตกไหมอำเภอเมืองตกไม่ตกค่ะเพราะอยู่นี่แม่แรงมันหลายนะฮะ แม่แรงมันหลายนะครับ
นี่ยังก็ไม่แหลก
ก็แม่แรงอยู่ดิแม่แรง
มีแม่มั่ง
<laughs> อิ่มไหมส้มตำใช่ปะแกม
อร่อยครับแต่ว่าเลยได้สั่งก๋วยเตี๋ยว
แม่บอกมันเปียก
นี่ไงหมอแคนลีโอ
แล้วว่าเหมือนปุ๋ยก็เป็น
หีไก่เวอร์ นี่นะ
ก็แต่ แต่ค่าบินน้ำมูล
เบอร์ไหนหาด่านขายเข้า
ติดต่อ
ไปไปกันละคืนหันมาเลยค่ะมาเลยไม่มีฝนนะฮะ หนู confirm ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนไม่ตกมันตกรอบข้างอ่ะหนูดูทรงแล้วจริงๆมันตกรอบข้าง นะคะนั่นไม่ตก It will baby ว้าอ่านภาษาอังกฤษออกหอยระเบิดแห้ง หน้างานฟรีหรือขายบัตรขายบัตรครับบัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมบัตรทางออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท กดลิงก์ตอนนี้เลยนะฮะ กดเลยฝากกดผู้ใดท่านในสื่อนะครับมันจะพลาด ความปัง โอ้ วันที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ดูโชว์ อันที่ลงละครอ่ะเวทีชีวิตซีซั่นสองอ่ะจะได้ดูโชว์ของเวทีนั้นอ่ะอยู่ในเวทีวันที่ยี่สิบห้า ด้วย ขายบัตรค่ะ แม่ครับออมสังกะสีบัตรหนางานหนาสี่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะฮะ ฝนตกเราจะเล่นได้ไหมมันไม่ตกครับเล่นได้แน่นอนมันไม่ตกมันไม่ตกนี้ อันหนูเป้าออกไปแล้วหนูเป็นเทวดาหนูเป้าออกไปแล้ว ขอให้งานคืนนี้รับไว้ผ่านวันนี้ขอบคุณครับ